รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ในคอนเสิร์ต BNK48 and CGM48 Battle of Legacy ณ ยูเนี่ยนฮอลล์ ชั้น 6 ศูนย์การค้ายูเนี่ยนมอลล์ ช่วง encore ได้เกิดสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่งสำหรับโอตะทุกคน นั่นก็คือการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอเพลง Rumor เป็นครั้งแรก และมีการแสดงสดเพลง Rumor ในคอนเสิร์ตแบบสดๆ ซึ่งเพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลงที่เหล่าโอตะเฝ้ารอและติดตามกันมาอย่างเนิ่นนาน ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในรายการ Ota Spoiler Story วันนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 AKB48 ได้มีการจัดงานที่มีชื่อว่า AKB48 Group Circle Jam 2023 โดยการแสดงจะแบ่งเป็น 2 รอบ Produce โดยปูเป้ จิรดาภา อดีตสมาชิก BNK48 รุ่นที่ 1 ซึ่งในรอบที่ 2 ก็คือรอบคูมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งซึ่งอยู่ใน setlist การแสดง นั่นก็คือเพลง nemo hamo Rumor ทาง AKB48 ได้มีการร้องร่วมกับ BNK48 และ CGM48 โดยในขณะนั้นยังคงเป็นเนื้อร้องภาษาญี่ปุ่น ผสมกับเนื้อร้องภาษาไทย ซึ่งคุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่ามีสมาชิกอยู่คนหนึ่งที่ชื่นชอบเพลงนี้เป็นอย่างมาก นั่นก็คือโมเน่ BNK48 ซึ่งเธอก็ไม่คิดว่าความฝันที่เธอวาดไว้จะเป็นจริง เพราะเธอได้เต้นเพลงนี้ในงาน Circle Jam อีกด้วย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความฝันใหม่อันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือการเป็น center ของเพลงนี้นั่นเอง 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ได้มีการจัดคอนเสิร์ต BNK48 Third Generation Concert Rabbit in Wonderland ณ Union Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้า Union Mall เพลง nemo hamo Rumor ได้ถูกขึ้นแสดงอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้เนื้อร้องภาษาไทยเต็มเพลง โดย center ในครั้งนี้คือ paeyah นิพิชชา อดีต BNK48 รุ่นที่ 3 ซึ่งทางรายการเคยทำประวัติเกี่ยวกับ paeyah ไว้แล้ว ในรายการ Ota Spoiler EP ที่ 28 หากคุณผู้ชมอยากรับชม สามารถคลิกลิงก์ที่ไอคอนมุมบนขวาที่หน้าจอได้ขณะนี้เลยครับ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ได้มีการจัดงาน paeyah Graduation Ceremony ณ Ultra Arena Bravo เพลง nemo hamo Rumor ได้ถูกขึ้นแสดงอีกครั้งหนึ่ง โดย center ก็ยังคงเป็น paeyah เช่นเดิม และเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอขึ้นแสดงเพลงนี้ในฐานะสมาชิก BNK48 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 แฟนเพจ BNK48 ได้โพสต์ประกาศการโหวตเพลงพิเศษ BNK48 and CGM48 Request Hour 2024 Special Song Vote จำนวน 5 เพลง โดยเพลงที่มีคะแนนสูงที่สุด 2 อันดับแรก จะได้แสดงในคอนเสิร์ต BNK48 and CGM48 Request Hour 2024 และเพลงที่ได้อันดับที่ 1 จะมีการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ซึ่งมีเพลง Rumor เป็นหนึ่งในเพลงพิเศษ และโมเน่ก็เป็นผู้ยืนตำแหน่งเซนเตอร์อีกด้วย 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับการประกาศผลด่วนครั้งแรก เพลง nemo hamo Rumor ได้ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ในงาน BNK48 and CGM48 Sport Day 2024 Neko Wars ณ อาคารยิมเนเซียม 4 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รังสิต ได้เกิดการประกาศผลด่วนรอบที่ 2 ซึ่งเพลง nemo hamo Rumor ก็ยังคงอยู่อันดับที่ 2 เช่นเดิม ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็ได้เกิดปรากฏการณ์ 48 Thailand ต้องมี Rumor เมื่อมีสมาชิกวงหลายคนโพสต์ลงสตอรี่ Instagram ว่า 48 Thailand ต้องมี Rumor เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของเพลงนี้ ที่ยังไงก็ต้องนำมาเป็นซิงเกิลพิเศษให้ได้ และแล้วก็มาถึงวันตัดสินโชคชะตา 15 กันยายน พุทธศักราช 2567 ได้มีการจัดคอนเสิร์ต BNK48 and CGM48 Request Hour 2024 ณ Center Point Studio แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเพลง nemo hamo Rumor จะกลายเป็นอันดับที่ 1 ของ Special Songs ชนะขาดลอยไปด้วยคะแนน 36,410.66 Tokens คิดเป็น 87.84% ของเพลงพิเศษทั้งหมด ซึ่งนั่นหมายความว่าเพลงนี้จะเป็นซิงเกิลพิเศษและมีมิวสิกวิดีโออย่างแน่นอน 22 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ในงาน BNK48 18 Single Green Flash Handshake Event ณ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวาน ได้เกิดการประกาศชื่อเพลงอย่างเป็นทางการ โดยมีชื่อเพลงสั้นๆว่า Rumor 29 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ในคอนเสิร์ต BNK48 and CGM48 Battle of Legacy ณ Union Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้า Union Mall ช่วง encore ได้เกิดสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่งสำหรับโอตะทุกคน นั่นก็คือการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอเพลง Rumor เป็นครั้งแรก และมีการแสดงสดเพลง Rumor ในคอนเสิร์ตแบบสดๆกันเลยทีเดียวครับ
괜찮아 rumor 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 oh I had that rumor บอกสิไม่ใช่เรื่อง
ซึ่งซิงเกิลพิเศษอย่างเพลง Rumor เพลงนี้มีเซมบัสึทั้งสิ้น 13 คน เป็นครั้งแรกที่โมเน่ได้ยืนตำแหน่งเซนเตอร์ โดยมีผู้ที่ติดเซมบัสึครั้งแรกคือ วาว่า BNK48 มิชา BNK48 และมีผู้ติดซิงเกิลพิเศษครั้งแรกคือ ยาหยี BNK48 และเธอก็ได้เป็นสมาชิกแถวหน้าอีกด้วย โดยเนื้อหาเพลงเล่าถึงเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันมานาน กลับแปรเปลี่ยนไปเป็นคนละคนดังฟ้ากับเหว เมื่อเจอกันอีกครั้ง ความรู้สึกอันเฉยชาที่มีต่อเธอ ก็กลับกลายเป็นความรักอย่างบอกไม่ถูก แต่ทว่าเธอก็กลับมีข่าวลือว่าไปแอบชอบคนคนหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่อยากให้เธอบอกถึงข่าวลือว่าไม่เป็นเรื่องจริง เพราะถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงขึ้นมา ฉันคงรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยได้ครูแม่ละอองฟอง ฝากฝีไม้ลายมือการแปลเพลงนี้ไว้เช่นเคย ในส่วนของมิวสิกวิดีโอกำกับโดยเคนกาเดส จะสังเกตได้ว่าเนื้อหาจะเกี่ยวกับการสอบสวนระหว่างตำรวจและผู้ร้าย ซึ่งทั้งตำรวจและผู้ร้ายก็คือคนเดียวกันนั่นแหละครับ ซึ่งสามารถตีความได้ว่าเหมือนเป็นการสอบสวนและตั้งคำถามกับตัวเอง รวมถึงเป็นการตีความย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ว่าเราเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน โดยสิ่งที่เปลี่ยนอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเรา แต่คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลรอบตัว หรือบุคคลที่เรารู้จัก ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ด้วยเช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งสิ่ง นั่นก็คือเรื่องท่าเต้น โดยท่าเต้นในเพลงนี้เป็นท่าเต้นในสไตล์ Locking Dance ที่บอกได้เลยว่ามีความโหดหินชนิดที่ไม่มีเพลงใดสามารถเทียบได้ และจากมิวสิกวิดีโอถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าด้านหลังสมาชิกวงจะมีทีมเต้นที่มาร่วมโชว์เต้นไปพร้อมกับสมาชิกวงด้วย ซึ่งมีถึง 3 ทีมด้วยกัน ได้แก่ ทีมเท็ดดี้ ทีม Double S และทีม K Crush ซึ่งทั้ง 3 ทีมเป็นทีมที่ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 และรางวัลชนะเลิศตามลำดับ จากการประกวดกิจกรรม Kiss Me Cover Dance Contest นั่นเองครับ nemo hamo Rumor เป็นซิงเกิลที่ 58 ของ AKB48 มีเซนเตอร์คือโอคาดะนานะ อดีตสมาชิก AKB48 รุ่นที่ 14 ระยะเวลาประมาณ 560 วันหลังจากการปล่อยซิงเกิลที่ 57 ของ AKB48 ชิซุเรน อาริกาโตะ จนมาถึงวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ในงานจูนานะ Live Present AKB48 15 Anniversary Live AKB48 Tendoku Concert สุกินาราบะสุกิโตโร ณ เพียอารีนา MM ได้มีการประกาศซิงเกิลที่ 58 ของ AKB48 โดยภายในช่วงดึกคืนเดียวกัน ได้มีการประกาศเซมบัสึผ่านรายการโนกิสกะนิโคซาเรมาชิตะ AKB48 อิโรอิโรอัตเตะเทเรโวคาราไดเกียคุชู โดยมีเซมบัสึทั้งสิ้น 18 คน ซึ่งจะมีความพิเศษตรงที่จะไม่มีสมาชิกจากวงน้องสาวมาเป็นเซมบัสึเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งก็เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี 9 เดือน หรือ 3,948 วัน นับตั้งแต่ซิงเกิลแซนโนจุมบัง ซิงเกิลที่ 19 ของ AKB48 ซึ่งมีเซมบัสึที่ติดเพลงหลักครั้งแรกคือ ทานิกุจิเมกุ และชิบะเอริอิ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ในรายการโอนกาคุโนฮิ 2021 ทางช่อง TBS TV เพลง nemo hamo Rumor ได้มีการแสดงสดเป็นครั้งแรก 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ได้มีการเผยแพร่มิวสิกวิดีโอซ้อมเต้นของเพลงนี้ ในรูปแบบ Heto Heto Version นั่นก็คือเวอร์ชั่นที่ถ่าย take เดียวจบ หากพลาดแม้แต่จุดเดียวต้องเริ่มถ่ายใหม่ทั้งหมด บอกเลยครับว่าทำเอาสมาชิกแต่ละคนหมดแรงกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งผู้ที่ออกแบบท่าเต้นอันสุดโหดหินในครั้งนี้คือ จุน คันดาบาชิ นอกจากนี้เขายังทำคลิปสอนเต้นเพลงนี้เอาไว้อีกด้วย หากคุณผู้ชมสนใจอยากจะลองฝึกฝน ทางรายการจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ของคลิปนี้นะครับ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 มิวสิกวิดีโอเพลง nemo hamo Rumor ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับชมรมเต้นในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง ถ่ายทำที่โรงเรียนมัธยมต้น อิโตะชิริสึอุซามิ จังหวัดชิซึโอกะ โดยการถ่ายทำในครั้งนี้กินเวลายาวนานถึง 3 วันกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ในมิวสิกวิดีโอถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าไม่ได้มีเพียงแค่สมาชิกของ AKB48 เท่านั้น แต่ยังมีสมาชิกจากชมรมเต้นจากโรงเรียนมัธยมปลายมิเอะกว่า 80 ชีวิต ได้เข้าร่วมในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโออีกด้วย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ เนื่องจากคาชิวากิยูกิไม่สามารถเข้าร่วมในซีนเต้นได้ เนื่องจากเธอเข้ารับการรักษาและผ่าตัดโรคซิริงโกไมอีเลีย หรือโรคที่เกิดถุงน้ำในไขสันหลัง ซึ่งก็ได้โอดะเอรินะทำหน้าที่ในส่วนของเธอนั่นเอง 22 กันยายน พุทธศักราช 2564 สมาชิก AKB48 จำนวน 2 คน ได้แก่โอกุริยุย และมิซุกิยามาอุจิ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตกินลูกแพรจังหวัดโทโตริ ณ หอประชุมสภาจังหวัดเมืองฮิราคาวะโช กรุงโตเกียว เพื่อเป็นการโปรโมทลูกแพรของเมืองโทโตริ ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นลูกแพร นั่นก็เพราะว่าในช่วงต้นของเพลง จะมีเนื้อร้องที่สมาชิกต้องร้องคำว่า nothing จำนวน 4 ครั้ง ซึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษของชาวญี่ปุ่น จะออกเสียงคำนี้ได้ว่า nothing ซึ่งมันจะไปพ้องกับเสียงศัพท์ภาษาญี่ปุ่นคำว่า นาชิ ที่แปลว่าลูกแพรนั่นเองครับ ซึ่งความพิเศษของเพลงนี้อีกหนึ่งสิ่งก็คือ การได้เป็นเพลงประกอบโฆษณารองเท้ากีฬา New Balance 327 Walking Dance อีกด้วย 29 กันยายน พุทธศักราช 2564 ซิงเกิลที่ 58 ของ AKB48 ได้มีการออกวางจำหน่าย ซึ่งยอดขายนั้นก็ถือได้ว่าน้อยกว่าในแต่ละซิงเกิลที่ผ่านมาครับ เพราะทำยอดขายได้น้อยกว่า 1 ล้านแผ่น แต่ก็ยังคงได้อันดับ 1 บน Oricon Chart ยอดขายวันแรกเท่ากับ 320,489 แผ่น ยอดขายอาทิตย์แรกเท่ากับ 350,667 แผ่น และได้อันดับ 1 บน Oricon Chart รายสัปดาห์ ยอดขายบนชาร์ต Billboard Japan Hot 100 สัปดาห์แรกเท่ากับ 428,608 แผ่น และยอดขายทั้งหมดบน Oricon Chart ได้ไปเพียงแค่ 449,608 แผ่นเท่านั้น ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 สมาคมอุตสาหกรรมบันทึกเสียงแห่งประเทศญี่ปุ่น หรือ RIAJ ได้มอบรางวัล Double Platinum ให้กับซิงเกิลนี้ เพื่อเป็นเครื่องการันตีว่าซิงเกิลนี้มียอดขายเกิน 500,000 ชุดนั่นเองครับ และซิงเกิลนี้ก็เป็นซิงเกิลสุดท้ายของโยโกยาม่ายุย คุโบะซาโตเนะ และนิชิคาวะเร ก่อนที่เธอจะจบการศึกษาไปนั่นเองครับ nemo hamo Rumor เป็นซิงเกิลที่ 6 ของ AKB48 Team TP มีเซนเตอร์คือฟูจิอิมายุ อดีตสมาชิก AKB48 Team TP รุ่นที่ 1
恋爱中 rumor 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 oh rumor has enough.
13 กันยายน พุทธศักราช 2565 มิวสิกวิดีโอเพลง nemo hamo Rumor ได้เผยแพร่สู่สาธารณชน โดยมีเซมบัสึ 18 คนเท่ากับ AKB48 สถานที่ถ่ายทำที่สวนสนุกเมืองไทเป ศูนย์การศึกษาวิทยาศาสตร์แห่งชาติไต้หวัน และอุทยานวิทยาศาสตร์เป่ยโถซื่อหลิน ซึ่งซิงเกิลนี้เป็นการติดเซมบัสึครั้งแรกของ ทังซินเฉียน ลี่ไข่เจีย โอยามะมิเรอิ และโจเจียอัน ซึ่งสิ่งที่พิเศษกว่านั้น มีสมาชิกที่จบการศึกษาไปแล้วมาร่วมในมิวสิกวิดีโอด้วย เธอคนนั้นก็คือเฉินซื่อหยา นั่นเองครับ สำหรับคำถามประจำคลิปนี้มีมาถึง 2 ข้อด้วยกันครับ และที่สำคัญมีแจกรางวัลด้วย โดยคำถามข้อแรกถามว่าตำแหน่งของโอดะเอรินะที่อยู่ในเพลง nemo hamo Rumor ของ AKB48 คือตำแหน่งยืนของสมาชิกคนใดในเพลง Rumor ของ BNK48 ข้อที่ 1 ภัทราธีรวาท ข้อที่ 2 ณัฐรินี กุศลพัฒน์ ข้อที่ 3 วชิราภรณ์พัฒนพาณิชย์ หรือข้อที่ 4 ภูสิตาวัฒนากรแก้ว และคำถามข้อที่ 2 ถามว่าในงาน BNK48 Special Single Rumor Busking and Random Play Dance Party เพลงใดไม่ได้อยู่ในช่วง Random Dance ข้อที่ 1 เด็กดื้อ ข้อที่ 2 มะลิ ข้อที่ 3 โชนิจิ หรือข้อที่ 4 เมลอนจูส กติกาการร่วมสนุกมีดังนี้ 1. กดติดตาม TikTok ช่อง Ota spoiler ตามภาพที่ขึ้นหรือตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ 2. พิมพ์คำตอบใต้คอมเมนต์ที่ทางรายการปักหมุดไว้เท่านั้น โดยต้องตอบให้ครบทั้ง 2 ข้อ และอย่าลืมพิมพ์ชื่อ Account TikTok ของท่านไว้ด้วยนะครับ โดยผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านจะได้รับหนังสือพิมพ์ และรูปสุ่มสมาชิก หรือ Special Act สำหรับซิงเกิล Rumor โดยจะเฉลยคำตอบและสุ่มผู้โชคดี ภายในวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ และแล้ววันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้ว กลับมาเจอกับเราได้ใหม่ในเวลา 5 โมงเย็นเช่นเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ